โอ้ทุกคนดูควันไฟแบบอื้อหือ โอ้ไฟป่านะคะ This is we have to uh, turn on the light, huh, darling? Oh, they have some uh, helicopter.
Yeah, they're dropping water on it.
อู้ หล่อมากมาก หล่อมากมาก
I am.
<laughs>
Oh.
We'll all be free. Someday we'll live as one family in a sweet harmony. Someday we'll all be free. Someday.
เราจะเข้าห้องน้ำกันนะคะทุกคน จะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ดูบรรยากาศไปด้วยนะคะทุกคนสวยมาก วันนี้อากาศดีค่ะ ตอนที่ตอนขาไปอากาศดีค่ะ นี่เจอผู้ชาย ผิวสีจะอยู่ตรงนั้นน่ะเขาก็เรียกฝนใหญ่เลยเขาขอให้ฝนไปถ่ายรูปให้ ตอนแรกฝนก็แบบนึกว่าตามฝนมาทำไมอะไรเงี้ย ก็ตกแอบตกใจ แต่พอเขาขอแค่ถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสักรูปค่ะว่าเงี้ย ฝนก็โอ้เต็มที่เลยค่ะ จัดให้ถ่ายรูปตั้งหลายรูปให้เขาเขาแฮปปี้มาก อ่า อันนี้ก็เลยชวนพี่ไม้มาเดินชมวิวบรรยากาศนะคะ Handsome. ว้าว
ร้อนมากมาก
อือฮึ
ร้อนมากมาก
ดูทุกคนแม่น้ำ
No, ร้อนนิดร้อนนิดหน่อย
ร้อนนิดหน่อยเหรอ ว้าว สวยจัง
Yeah, it's okay.
สวยจัง สวยมาก
Yeah.
อันนี้เราจอดเข้าห้องน้ำนะคะทุกคนมาชมบรรยากาศสวยอ่ะ เดินทางกันต่อแล้วค่ะ ลมแรง แต่บรรยากาศ ดีมาก สวยมาก วันนี้อากาศดีมากค่ะ เรา พักเข้าห้องน้ำอีกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปเดินดู ตรงนี้หน่อยว่า มีไอ้ผักบุ้งป่าไหม ถ้ามีเขาก็คงจะ โตแล้วค่ะ ก็คือ แถวนี้แหละค่ะที่มาเก็บผักบุ้ง โอ้โหฝนหลับ <laughs> หลับไปหนึ่งตื่นนะคะ เพราะว่า เมื่อคืนนี้นอนไม่ค่อยหลับเลย กว่าจะนอน กว่าจะทำอะไรเสร็จนอกบ้านเสร็จ คนเข้าบ้านประมาณ สี่ทุ่มกว่าจะอาบน้ำ ตื่นตีสามครึ่ง ตาเป็นหมีแพนด้าแล้วพี่น้องเอ้ย ให้พี่ไม้ถ่ายรูปให้ <laughs> บอกถ่ายรูปให้ผอมๆให้ฉันผอมๆนะ <laughs> พี่ไม้บอกช่วยไม่ได้ใครใครอยากให้อยู่ กินในอะไรนะสตาร์บัคเยอะ มันฮ้อนนะพี่น้องทั้งนี้ฮ้อน แล้วฝนเฮ็ดเวียกข้างนอกเนาะ เฮ็ดเวียกหลายๆแล้วมันจะ อยากกินของหวานๆอ่ะมันใจจะขาดอ่ะ มันร้อน ดูวิว สวยอ่ะ เสียดาย เนี่ยจะเป็น ภูเขาอย่างเงี้ย อันนี้คืออะไร darling Denali Mountain ไว้
I think so.
You think so? นี่เฟิร์นค่ะ เขาสูงหมดแล้ว Sit here.
Been sitting the whole time. I don't want to sit. I want to stand.
Stretch.
<sighs>
จุ๊บเนี่ย
Mm.
Give you some energy.
Oh, oh. Not quite.
<laughs>
Energy's still low.
Energy still low.
Uh, need a need a Fon M ninety-five or whatever.
Oh, you want that?
No, I'm okay.
อยากได้ เอ็ม ร้อยห้าสิบ I think I have some, but I don't remember where I put them. Hmm. โอ้ยต้นอันนี้สวยจัง Darling,
What?
I want some picture.
Huh?
ต้นอันนี้สวยๆทุกคน
I don't want to go out there.
Are we halfway now? ครึ่งทางแล้วเกินครึ่งทางแล้ว แถวนี้ก็มีโต๊ะให้นั่งเยอะเลยทุกคน เดี๋ยวนะ นี่ วันนี้เราเอา รถเล็กมานะคะ นู่น เดี๋ยวพี่ไม้จะเช็ดกระจกหน่อย ถ้าเอาเอ กระบะมามันเปลืองทุกคน เปลืองน้ำมัน ไม่ไหวจะเคลียร์ แต่ดูวิวนะคะ ยังสวยเลยวิว ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิว จุดเข้าห้องน้ำ จุดชมวิว เนี่ย แวบๆให้เห็นเด็กน้อยน่ารัก ตอนนี้เราก็จอดเช็ดกระจกรถก่อนนะคะทุกคน เพราะว่า แมลงเยอะมากที่เขาบินมาตายอย่างเงี้ย ไหนจะฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยอีก ก็จอดช่วยกัน เช็ดทำความสะอาดนะคะ ก่อนจะเดินทางเนาะ เพราะว่า แมลงเยอะจริงๆค่ะ เต็มกระจกรถเลย เดินทางกันต่อเลยนะคะ อันนี้มาถึงวอเซล่าแล้ว จริงๆเมืองเนี้ยพวกฝนก็จอดทานข้าวกันก่อนนะคะ ค่อย ค่อยไปต่อค่ะ เห็นภูเขาสวยๆก็เลย อ่า ถ่ายรูปให้ทุกคนดูหน่อย นี่สวยมาก วันนี้นะคะเราไปถึงที่แองเคอริช สี่ทุ่มกว่านิดๆค่ะทุกคน กว่าจะเอาของเอาอะไรลงก็ ประมาณห้าทุ่มได้มั้งพวกฝนเข้านอนค่ะ บอกตรงๆทริปนี้เป็นทริปที่แบบ ก็เหนื่อยนะคะทุกคน เพราะว่า เราก็ไม่ได้นอนตั้งแต่ อยู่แฟร์แบงส์เนาะ ก็ทำนู่นทำนี่กว่าจะเสร็จ พอมาถึงที่นี่ก็ต้องตื่นแต่เช้าไปงานเหมือนไม่ได้มาพักผ่อนนะคะ มีแต่ไปกับไปค่ะ แบบ อย่างเพลียเลยตัวฝนเนี่ยเหลืองเลย หน้าตาเนี่ยเหลืองเลย เพลียมาก มาถึงแล้วนะคะ เราเช่าบ้านอยู่นะคะ อันเนี้ย แล้วเดี๋ยวฝนจะมา รีวิวห้องให้ดูอีกทีแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย นอนแล้ว